ก็ขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเอ่อแล้วก็วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน MyRMS นะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับของผู้ปกครอง โดยใครที่ใช้เอ่อตัวของ Apple นะครับ หรือเป็น iOS เนาะก็ไปที่ App Store ส่วนของใครที่ใช้ Android เหมือนของผมนะครับ ก็จะไปที่ Play Store หรือ Google Play ก็จิ้มเข้าไป จากนั้นครับไปที่ช่องค้นหาครับ อ่าจากนั้นครับช่องค้นหาตัว search เนาะก็พิมพ์คำว่า MyRMS ครับอ่าแล้วกดค้นหา ถ้าท่านพิมพ์มาแล้วนะครับ เจอชื่อว่า MyRMS ผู้ผู้พัฒนาเป็น InnoSchool ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยตรงนี้นะครับอ่าดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลย ก็ทำการดาวน์โหลดครับวิธีเออดาวน์โหลดเนี่ยจะใช้เวลาติดตั้งไม่นานครับ เพราะว่าขนาดไฟล์เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากอ่าจากนั้นครับก็เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้ท่านนะครับ ไปดูครับว่าท่านเนี่ยดาวน์โหลดมานะครับอ่าไอคอนจะเป็นตัว MyRMS ตรงนี้เนาะท่านก็จิ้มเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชัน เมื่อท่านจิ้มเข้าไปแล้วนะครับอ่าถ้าเกิดมีเอ่อขึ้นแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับ ให้ท่านทำการตอบ allow หรือตอบอนุญาตตอบอนุมัติอ่าก็กดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเมื่อท่านกดเสร็จปุ๊บนะครับ จะเด้งมาสู่หน้าหลักตรงนี้ครับ ที่ขึ้นว่าการเลือกประเภทสถานศึกษาโอเคไหมครับ จากนั้นนะครับก็ให้ท่านนะครับ เข้าไปที่สถานศึกษาที่เออลูกของท่านเนี่ยเรียนอยู่เนาะอ่าเช่นเป็นวิทยาลัยอ่าเรียนอยู่วิทยาลัยอะไร ก็พิมพ์ชื่อวิทยาลัยไปครับอ่าเช่นยกตัวอย่างครับอ่าลูกของผมเนี่ยเรียนอยู่ที่เอ่อวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบก็พิมพ์คำว่าสัตหีบเข้าไปสั้นๆโอเคไหมครับ พิมพ์แค่สั้นๆครับพิมพ์แค่ชื่อวิทยาลัยไม่ต้องพิมพ์คำว่าวิทยาลัยเทคนิคเนาะพิมพ์แค่ชื่อเฉยๆครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปที่วิทยาลัยของลูกท่าน จากนั้นครับชื่อผู้ใช้งานนะครับอ่าตัวของผู้ปกครองเนี่ยจะเป็นเอ่อรหัสประจำตัวประชาชนของตัวเด็กนักเรียนนะครับอ่าส่วนรหัสประชาชนเนี่ยหาได้จากที่ไหนก็หาได้จากทะเบียนราษฎร์ของของท่านเนาะหรือว่าทะเบียนบ้านก็สามารถเข้าไปหาได้เข้าไปหาได้เนาะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานครับเป็นรหัสประชาชน ส่วนเอ่อรหัสผ่านนะครับ ส่วนรหัสผ่านจะเป็นวันทับเดือนทับปีเกิดนะครับอ่าวันทับเดือนทับปีเกิดหมายความว่าไง หมายความว่าท่านต้องใส่วันเดือนปีให้ถูกต้องโดยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นลูกเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ใส่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เดือนอะไรใส่ slash ครับ แล้วก็ใส่เดือนอ่าเช่นเดือนห้าก็ใส่ศูนย์ห้าแล้วก็ slash ครับ ปีอะไรเช่นสอง ห้า สี่ แปดอ่าประมาณนี้ครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไป ให้ถูกต้องแบบนี้นะครับ อ่า ต้องมี slash ด้วยนะครับ ย้ำว่าต้องมี slash ด้วย อ่า backslash ด้วยนะครับ ตรงนี้ เมื่อท่านใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการจิ้มเข้าไปที่เข้าสู่ระบบ ถ้าท่านเข้าสู่ระบบได้นะครับ ท่านจะเจอกับชื่อของตัวลูกท่านเองครับ ทางด้านบนว่าชื่ออะไร โอเคไหมครับ สามารถกดย้อนกลับกด back กลับได้ สามารถ refresh หน้าจอได้ หรือถ้าเกิดต้องการเข้าสู่เว็บไซต์ของ RMS นะครับ ก็คลิกที่จุดสามจุดเพื่อเข้าสู่เว็บได้นั่นเอง โอเคไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราล็อกอินเข้ามาในฐานะของผู้ปกครองอ่าของผู้ปกครองนะครับ ส่วน dashboard ทางด้านล่างตรงนี้ครับ ท่านสามารถเข้าไปดูเกรดเฉลี่ยของตัวลูกท่าน วิชาที่สอน การขาดเรียน ถูกหักคะแนนความประพฤติไหม ดูคะแนนพฤติกรรมได้ เข้าเรียนเนี่ย เข้าสแกนเข้าวิไลในกี่โมง สแกนออกในกี่โมง สามารถดูข้อมูลได้นะครับ มีครูเนี่ยให้การบ้านมาไหม มีข้อความจากครูที่ปรึกษาและงานปกครองไหม ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ ครูผู้สอนก็มาส่งข้อความตรงนี้ได้เช่นเช่นเดียวกัน ต่อมาก็เป็นข้อมูลของลูกท่านครับ ว่าข้อมูลเนี่ยชื่ออะไร อะไรยังไงอยู่กลุ่มไหน ต่อมาครับด้านสุขภาพกันบ้าง ถ้าเกิดว่าลูกท่านเนี่ยมีการฉีดวัคซีนก็ใส่ข้อมูลเข้าไปด้วยนะครับตรงส่วนนี้ ต่อมาครับ ใครเป็นครูที่ปรึกษาก็ดูได้ครับ เบอร์โทรอะไร อีเมลอะไร ไลน์ ไอ ดี อะไร ใครเป็นครูที่ปรึกษาร่วมก็ดูตรงนี้ได้ มีข้อความอยากจะเขียนถึงครูที่ปรึกษาไหม ก็สามารถเขียนข้อความส่งไปได้ ข้อมูลด้านผลการเรียนครับ สามารถดูได้ครับ เช่นผลการเรียน ตารางเรียน การขาดเรียน คะแนนเก็บ การยืมหนังสือ การสแกน การใช้งานอินเทอร์เน็ต หรือแผนที่ดาวเทียม สามารถดูได้ทั้งหมดเลย โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ทางด้านล่างครับ ไอคอนด้านล่างครับ ถ้าเกิดว่าท่านคลิกที่รูปบ้านเนี่ยจะเป็นการกลับสู่หน้าหลัก ถ้าคลิกที่ตัว คิว อาร์ code ครับ จะเป็นเรื่องของการเปิดดูบัตรประจำตัวออนไลน์ของตัวลูกท่านเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อท่านเป็นผู้ปกครองเนี่ยท่านจะไม่เห็นตัว คิว อาร์ code ในการสแกนเข้าเข้าวิทยาลัยเนาะครับ อ่า เข้าวิทยาลัยนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็กลับมาหน้าหลัก อ่า กลับมาหน้าหลักเนาะ แล้วก็ตัว เอ่อ เครื่องหมายตกใจตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การสแกนเข้าเรียน การสแกนออก การขาดเรียน การส่งการบ้าน ข้อความจากครูอะไรครับ ก็จะมีแจ้งมาตรงนี้ด้วย แล้วก็สุดท้ายครับ ไอคอนรูปขีดสามขีด หรือไอคอนรูปเครื่องหมาย เอ่อ แฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้เนี่ย จะมีบอกครับว่าท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูข้อมูลอะไรของตัวลูกท่านเองได้บ้าง ก็สามารถที่เข้าไปดูได้เลย โอเคไหมครับ ตามหัวข้อตรงนี้เลยที่มีบอกนั่นเอง โอเคนะครับ ก็จบแล้วครับ เออสำหรับการติดตั้ง Application MyRMS และการใช้งานตัว MyRMS นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ